บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับเงินต่อเนื่อง 1 มกราคม 2565 เงินเข้าวันนี้ 1,845 บาท รับกี่รายการฟังในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ 1 มกราคม 2565 กราบสวัสดีต้อนรับปีใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันค่ะ ตอนนี้ยังสามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ จนกว่าจะมีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ค่ะ วันนี้นะคะมีเงินเข้าทั้งหมดจำนวน 1,845 บาท จะมีรายการอะไรบ้าง เราไปฟังในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ มาอัปเดตรายการของวันที่ 1 มกราคม 2565 กันค่ะ รายการที่ 1 เป็นวงเงินลดภาระค่าใช้จ่าย วงเงินนี้นะคะจะมีอยู่ 3 รายการ รายการละ 500 บาท 1 ลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ในส่วนของค่ารถเมล์และรถไฟฟ้านะคะ พ่อแม่พี่น้องสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐขึ้นรถเมล์และรถไฟฟ้าได้ฟรี โดยการตัดเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านนั่นเองค่ะ ซึ่งเงินนี้จะให้จำนวน 500 บาท ถ้าใช้ไม่หมด ไม่สามารถทบไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะ ส่วนรายการที่ 2 ของวันที่ 1 ส่วนลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางในส่วนของรถบขส. ซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดินทางกันนะคะพ่อแม่พี่น้องสามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซื้อตั๋วรถโดยสารบขส.ได้ที่สถานีรถบขส.ย้ำก่อนนะคะว่าไม่ใช่จุดกลางทาง จะต้องเป็นสถานีต้นทางและปลายทางที่สามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ค่ะ ในส่วนของการใช้สิทธินั้น ให้พ่อแม่พี่น้องนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับพนักงานนะคะ แล้วบอกว่าจะตัดยอดเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเดือนมกราคมวันที่ 1 ท่านก็ได้รับ 500 บาท สามารถนำไปซื้อตั๋วรถโดยสารบขส.กลับภูมิลำเนาของท่านได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ สอบถามทางพนักงานว่า ได้ร่วมโครงการกับโครงการนี้หรือเปล่า ส่วนรายการที่ 3 นะคะ ก็เป็นในส่วนของเงินลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางอีกเช่นกันค่ะ อีกจำนวน 500 บาท ส่วนลดในการเดินทางซื้อตั๋วรถในการเดินทางทางรถไฟ ใช้ได้ทั้งขาไปและขากลับนั่นเองค่ะ ขอย้ำก่อนนะคะว่าเงินในส่วนตรงนี้ไม่สามารถนำไปทบใช้ในเดือนถัดไปได้ ต้องใช้ให้หมดเป็นเดือนๆไป และไม่สามารถเบิกเป็นเงินสดได้นะคะ รายการที่ 4 เป็นส่วนลดในการซื้อก๊าซหุงต้มตามร้านค้าที่กระทรวงพลังงานกำหนด โดยจะได้รับส่วนลด 45 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนค่ะ รายการที่ 5 ก็จะได้รับเงินในส่วนของการซื้อสินค้า อุปโภคบริโภค คนละ 300 และ 200 บาทตามปกติค่ะ เดือนนี้ไม่มีพิเศษให้เพิ่มนะคะพ่อแม่พี่น้อง และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ